สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็กลับมาพ้อกันนะครับกับมาดอีสาน channel นะครับพี่น้อง ครับจุดตรงนี้ก็คือ ด่าน ตาชั่งนะครับด่านชั่งน้ำหนักนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ของอำเภอหล่มสักครับพี่น้อง พี่น้องเห็นข้างหลังไหมครับนะข้างหลังนะครับ คือ สิไปขอนแก่นนะครับ ต้องขึ้นน้ำหนาวนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ จุดพักรถบรรทุกนะครับ เพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง พูดนะครับข้างหลังนะครับเป็นเทือกเขานะครับ เทือกเขาต้องข้ามเทือกเขานี่ไปนะครับ ไปอำเภอน้ำหนาวนะครับแล้วก็ไปอำเภอ ชุมแพนะครับ ต้องขึ้นเขาแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็4 โมง 4 โมงแรงเนี่ย4 โมงแรงกว่าๆนะครับ เกือบ5 โมงแล้วนะครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับเดินทาง มันสิคำทางนะครับ ไปเลยครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้องนะครับ เพื่อล่ะข้างหน้านะครับเป็นเทือกเขาเลยพี่น้อง ภูเขานะครับ ขวางข้างหน้าไว้นะครับ ตอนนี้ก็ 16:46 น.นะครับ สิข้ามเขาน้ำหนาวกันพี่น้อง เพื่อสิกลับขอนแก่นนะครับ นี่คือไฟแดงสุดท้ายนะพี่น้องนะครับไฟแดงนี่นะครับไปพี่น้องครับ ขึ้นภูน้ำหนาวกันเฮ้า นะครับ เดี๋ยวมันสิคำทางก่อนนะครับ ขอนแก่นน่ะ192 กิโลนะครับพี่น้องจาก ตรงนี้นะครับ ไปกันเลยครับพี่น้องบาดนี้ครับอันนี้ก็ เริ่มสิเป็นทางเล่นสวนนะครับ ทางเล่นสวนสิเริ่มขึ้น เทือกเขาแล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานะครับ ข้าวแรงแล้วครับบาดนี้ ถ้าขึ้นผ่านเทือกเขานะครับเทือกเขาน้ำหนาวนะครับ เขา โค้งปิ้งงูเขาภูพานนะครับเขา อำเภอลำสนธิลำนาไร่นะครับ จะผ่านมาแล้วนะครับเมื่อนี้พาพี่น้องครับมาสัมผัสเบิ่ง ภูน้ำหนาวนะครับเทือกเขาน้ำหนาวนะครับ ที่เป็นภูเขานะครับเชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานครับพี่น้อง เป็นเทือกเขาที่ใหญ่นะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่ามันสิ คดเคี้ยวลาดชัน หรือนา เป็นตาย้านนะครับ แบบใดนะครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ทราบมันบ่ทันเอาคำนะครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับผม เริ่มขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยเป็นอุโมงค์ต้นสำสาใหญ่นี่ครับ นะครับเริ่ม จะขึ้นเขาแล้วครับพี่น้อง ครับทริปนี้นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ทางขึ้นเขามันบ่มีทางตรงดอกพี่น้อง มีแต่ทางคดเคี้ยวแหล้วครับ ขึ้นภูเขาน้ำหนาวเข้าแรง ชมบรรยากาศนะครับ เขาใหญ่เลยพี่น้อง ครับ จึงพึ่งอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับ ไปครับพี่น้อง เอาละครับเริ่มขึ้นแล้วครับ เปลี่ยนเกียร์แล้ว พี่น้องนะครับดันขึ้นอย่างเดียวนะครับผม ดันขึ้นอย่างเดียวครับ ว่านะ ยังว่าท่านเอาสุดเลยครับพี่น้อง สองข้างทางนี่ก็หินก็ล้นก็ร่วงนะครับ มีป้ายมันบอกเตือนพร้อมนะครับระวังหินร่วง ซ้ำวัฒนธรรมนะพี่น้องก็พอได้บรรยากาศที่นะครับก็พอได้เห็นภาพ นะครับ พี่น้องมึงครับข้างซ้ายนะครับ เป็นผาเลยครับพี่น้องเป็นหินเป็นผาลงมานะครับ โอ้นะครับ เข้าแลนในซอกนะครับในซอกหลืบของภูเขานะพี่น้อง แลนในซอกหลืบนะครับเป็น ทางไปนะครับ ครับ เป็น ลาด ข้างภูเขานะครับ เป็นช่องไปอย่างดีเลยครับพี่น้อง ลักษณะนี้มันจะลงจังน้อยนะครับพี่น้องต้องเบาๆไว้นะครับ นั่นพี่น้องมันลงนะครับ นะครับป้ายบอกลงนะครับพี่น้อง 8% มาสั่นใส่เกียร์ต่ำนะครับ บางหันมันขึ้นมานะครับบัดนี้มันลงนะครับ นี่ล่ะคือภูเขานะครับพี่น้องเส้นทางในภูเขานะครับมันบ่มีดอกคำว่าทางตรงนะครับ คดเคี้ยวนะครับ นี่คือประตูสู่อีสานนะครับพี่น้อง ประตูสู่อีสานนะครับ นี่ครับสะพานห้วยตองนะครับพี่น้อง สะพานห้วยตองที่เชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เป็นหัวใจนะครับ เบิ่งดูพี่น้องนะครับ เป็นเชื่อมระหว่างเขาลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่ง นะครับเขาอีกลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่งนะครับ ลึกนะครับ ลึกนะครับเป็นสะพานที่สวยงามนะครับพี่น้อง พูดแล้วครับข้างหน้าเฮาพูดแล้วครับ ไปกลับไปขอนแก่นนะครับไปขอนแก่นนะครับ ขึ้นเขาไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง นะครับ เป็นสะพานที่สวยงามนะครับ สะพานเพิ่นเอิ้นสะพานห้วยตองนะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นภูเขานะครับอยู่ในเทือกเขานะพี่น้อง อยู่ในเทือกเขา ครับพี่น้องก็จะข้ามสะพานมานะครับข้ามสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ หรือสะพานห้วยตองนี่พี่น้อง ดันขึ้นเขาคืออีกคือเก่าครับ พี่น้อง ดันขึ้นภูอีกนะครับ นะครับ เริ่มจะมืดแล้วครับ โอ้ย่างดีเลยนะครับ ได้ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ยังเห็นอยู่นะครับ เป็นช่องไปอย่างที่ละพี่น้องเป็นช่อง น้ำซอกเขาไปอย่างที่ละครับ เส้นทางนะครับ พี่น้องแต่ทางเส้นทางนี่ก็ดีครับ เส้นทางดีนะเบิ่งเพิ่นค่อยๆเอาลงนะ ครับ ผู้เพิ่นเที่ยวดูเพิ่นฮู้จักนะครับ ว่าลงไปเนี่ยก็เจอสะพานแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ยังดันบ่สุดเลยนะครับ ยังดันอีกนะครับ ดันกู้อีกนะครับ นี่คือถนนสาย ชุมแพหล่มสักนะครับ หรือขอนแก่นเพชรบูรณ์นี่ครับพี่น้อง น้ำหนาวนี่ครับเทือกเขาน้ำหนาวเนี่ยเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องเพิ่นค่อยๆเอาลงนะครับ เปิดไฟขอทางเลยครับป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 ับนะครับ รถเพิ่นหนักนำนะพี่น้อง มันอันตรายอยู่นะครับ เทือกเขาน้ำหนาวเนี่ย เพิ่นว่านะครับเทือกเขาน้ำหนาวเนี่ยเพิ่นว่ามีฮอดช้างพู้นเด้อพี่น้องมายามกลางคืนนะครับ มีฮอดช้างนะครับ ช้างป่านะ ทางก็คดเคี้ยวกันหลายโค้ง โค้งซ้ายโค้งขวา พี่น้องนะครับที่ บ่เคยมานะครับพี่น้อง ถ้าสิมานะครับ ขอแนะนำนะครับให้เตรียมเสบียงมาพร้อมนะครับพี่น้อง <laughs> เตรียมขนมข้าวต้มมานำนะครับพี่น้องเพราะว่าบ่มี หม่องซื้อนะครับ อยู่เทิงภูนี่พี่น้อง เตรียมมาแต่ก่อนขึ้นเขานะครับ เป็นเรื่องดีครับเตรียมมาไว้นะครับบ่เสียหลายนะครับ เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะเขาข้างหน้าเฮาพุ่นครับ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอะนะ
โอ้ภูนะครับเป็นจุดชมวิวนะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู นะครับ
นี่นะมันจอดได้
บางนี้เป็นร้านขายของฝากของส่งของฝากนะครับทั้งภูนะครับ เป็นร้านทั้งภูทั้งผาเนี่ยหลังจากร้านเพิ่นไปคือหน้าผาได้พี่น้อง พุ่นน่ะภูข้างหน้าเฮาโอ้
ผาเขาเอิ้นผาปากช่อง
ผาหยังก่อนครับ
ผาปากช่อง
ผาปากช่องนะครับ
บ้านปากช่อง
บ้านปากช่องเพิ่นว่าจะแม่นงามหลายนะพี่น้อง เบิ่งช่องนี้อีกพี่น้องนะครับโอ้นะครับ ปานในหนังหมดเลยครับเนี่ย ปานในหนังหมดแล้วครับ งามหลาย ธรรมชาตินะครับ ครับพี่น้องมาถึงช่วงนี้นะครับพี่น้องมันเป็นในหุบเขานะครับมันสิบ่มีสัญญาณเด้อพี่น้อง สัญญาณโทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้นะครับ นั่นแหละครับ ซัมพ่อผมบอกให้เตรียมเสบียงมาไว้นะครับ มันบ่ค่อยมีสัญญาณนะครับ โอ้โหนะครับทางคดเคี้ยวนะครับ วิ่งตามซอกภูเขาไปนี่ครับพี่น้องบนอ่ะ งามหลายครับ จักที่วางไหนเนาะ วางงามหลายนะครับ ครับผมก็ขึ้นเขามากก็พอประมาณนะครับ พี่น้องระยะทางยังอีกยาวไกลนะครับเทือกเขาแห่งนี้นะครับ ยังยาวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามา รับชมกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปต่อไปครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยนะครับกราบอภัยมาณที่นี่นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่น้อง